นี่ครับ ผลงานการหว่าน ปลาดุกยักษ์ครับผม นี่ เราต้องใช้เรือนะครับ เด็กๆดูครับโอ้โห
เอาแหขึ้นไป
ตัวใหญ่มากนะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
ดูครับดูครับ นี่แหละเล็กๆดู โอ้โหดูครับดู ดูครับดูครับ โอ้โห แหเดียวถือว่าคุ้มนะครับนี่ กินอิ่มสองครอบครัวเลยครับ ดูฮะโอ้โห ใหญ่กว่าขาอีก นี่ครับ
เจ๊ เห็น โอ้แสดงอุกเลย
โอ้โห ตอนนี้ก็ครึ่งวันนะครับกว่าจะได้เนี่ย หาลุงโชว์ท่านโชว์ท่าน หนึ่งสอง โอเค ไป
นะอยู่
นะ โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูครับผม ขออย่างนี้อีกสัก 3-4 ตัวนะครับ <laughs> 3-4 ตัว <laughs> ตัวเดียวก็ครึ่งวันแล้วนะอันนี้
เอามาเลยไหม
หน่วย
เอามุน
ดูครับปลาดูครับดูปลาครับผม
นี่ในกระมัง
โอ้โห ไปมาดูปลาเร็ว ดูปลาเร็ว
มาไง
โอ้โหดูครับ ปลาดุกยักษ์นะครับ
ปลามวยก็คุณ
ตึกกระเดาหนึ่งเลย โอเค เดี๋ยวไปดูอีกแหหนึ่งก่อนนะครับ